วันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นายอำนาจ บุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมคณะครู ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม จังหวัดขอนแก่น เพื่อศึกษาหลักสูตรการเรียนการสอน ผลงานของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล รวมไปถึงดูการฝึกซ้อมของนักกีฬา
ชนมาสร้างเครือข่ายให้กับเด็กกีฬา นอกจากการที่เขาสู่ความเป็นเลิศแล้วเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวที่เป็น tacit knowledge ที่มันนครราชสีมา ซึ่งเราต้องการจะให้เด็กนอกจากว่าเขาจะทำกีฬาให้เก่งแล้วเนี่ยเขาจะต้องได้องค์ความรู้ที่เป็นวิชาการด้วยนะครับแล้วก็มีรองผู้อำนวยการเพิ่งได้ย้ายมาซึ่งท่านบวชเรียนมาเป็นปริญญาเรียนธรรม จะลำเลียงเป็นองค์ความรู้ก่อนว่าเราจะไปสู่ความเป็นเลิศยังไงนะฮะแล้วก็จะ อันนี้ทุกปีจะมีแข่งขันกีฬา ผู้ปกครองย้ายไป ทำไมโรงเรียนของผมจึงต้องไปสเกาไปดูผมจึงเปิดรอบคัดเลือกตอนนี้โควต้าได้แค่20 คน เผื่อไว้อีก5 คน
งานจ้างตามภารกิจนะครับก็ การอบรมระดับสามดาวกาชาดก็เป็น ผู้สอน
สมัครเล่นตอนนี้ท่าน ไปคุม ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับอยู่ที่ แล้วก็ได้โควต้าไปแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสปี 2024
อย่าง ของเรื่องผลงานก็ค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเป้าผมตั้งคือเป้าแรกเลยคือตั้งเรื่องของเป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานให้ได้ก่อนที่จะไปเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ
20 ปีฉะนั้นเราจะแบ่งการฝึกซ้อมออกเป็น3แบบตามแผนการฝึกซ้อมเป็น3รุ่นอายุนะคะ ยกน้ำหนักนั้นก็จะเป็นการฝึกซ้อมที่แบบเด็กต้องใช้สมาธิขั้นสูงมาก
กีฬาเนี่ยตั้งมาทั้งหมด 18 ปี นะคะแล้วในตลอดระยะเวลาค่ะเราก็จะมีบันไดที่เดินสูงขึ้นเรื่อยๆมาตรฐานเรามีการปรับขึ้น ถ้วยพระราชทาน
สาธิตเทศบาลและระดับอนุบาลด้วย คราวนี้สถานที่ที่เราจะมาอยู่ก็ในรั้วโรงเรียนกีฬานี่แหละค่ะเพราะมีพื้นที่
แล้วในช่วงนั้นตอนนี้เราจะเดินยังไง ให้มันไปนานาชาตินะครับจึงจะ
ราชสีมาเมื่อคนที่เรียนจบป .7 สมัยนั้น นะครับที่นี่มาเป็น
ไม่รับรองเพราะว่าไม่ได้ผ่านอะไรนี่แหละวิจัยเนี่ย
ก็จะมีเด็กติดลม ติดศูนย์เยอะเนี่ยค่ะ แล้ว
บุค พัฒนาบุคลากรใช่ไหม
เชิญมาอาจารย์ช่วงมา เขาสามารถประกอบอาหารทานเองเขามีครัวมา
ขึ้นเหนือศีรษะเพียงจังหวะเดียวยกหนักจะมีแค่สองท่าครับง่ายๆความชำนาญแล้วก็เกิดความปลอดภัยในการ balance เหล็กที่อยู่บนหัวครับ ครับผม การตวัดเยอะขึ้นเหนือศีรษะ สังเกตขาให้นิ่ง 3 วินาที
เดี๋ยวผมเข้าใจว่าพวกนี้มันต้องมีอาหารชนิดพิเศษของใครของมัน
ถ้าเป็นแมตช์ใหญ่จะซ้อมทั้งวันเลย ใช่ใช่มันจะมีกลุ่ม
เดี๋ยวนะอสมคนี่คือคำว่า
Korat Sport News. Like and comment.
Korat Sport News.
Don't forget to.